ร้านนนช็อปเปิดให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมวันพีชดักบอลรีเจนแบ็คโคเวอร์บิดเว็บโซเข้าไปใช้บริการกันได้กับที่เฟซแอดนนลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้บอกเลยไว้ใจได้แน่นอน กลับมาทำพีเอ็กตัวเก่ากันบ้างนะครับผมนะเพราะว่ามีคนขอมานานมากเลยนะจ๊ะสำหรับช่องนี้ไม่ค่อยได้ทำเลยนะครับตั้งแต่หลัง buff มาผมไม่ค่อยได้เล่นนะสำหรับไคโดโรฟ้านั่นเองนะครับผมในคลิปนี้เล่นได้ดูแบบจุใจเลยทีเดียวและแน่นอนผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนั่นคือซอมบี้รัชนั่นเองนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันได้นะครับผมขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับผมไอดีดอเพชรบอกเลยว่าราคาถูกมากๆนะครับขั้นต่ำสิบบาทได้ถึง ห้าพัน เพชรเลยทีเดียวนะฮะ ใส่เป็นเซตถึกไปเลยนะ คือบางคนบอกจะไปใส่สามไคโดใช่ป่ะสามไคโดมันไม่ค่อยถึกเว้ยเออผมใช้เซตถึกเลยนะครับ เซตนี้จะลด damage เยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ไคโดหลัง buff มาเขาจะมีลด damage แล้วก็มี buff def ด้วยทำให้ตัวละครเขาโหดมาก แต่ที่พูดมาทั้งหมดนั้นในไม่เล่นกับ meta นี้ไม่ไหวจริงๆนะครับผม เพราะว่าเราไม่สามารถกันซาโบได้นะครับผม ซาโบเนี่ยมันฆ่าเราได้ด้วยนะ เพราะผมมันฆ่าเราก่อนที่มันจะดึงด้วยนะครับผมที่ผมเป็นเล่นมานะ คือผมกันซาโบไม่ได้จริงๆนะ เวลามันเข้ามาดึงมันก็จะเคาน์เตอร์นะครับผม ยิ่งเรากด skill สองจังหวะนะครับมันก็จะดักเราเราใช้เคาน์เตอร์นั่นเองนะหมายความว่าซาโบเนี่ยผมสู้ไม่ได้จริงๆอันนี้แต่ที่ผมเคยเล่นแล้วนะจะมี skill หนึ่งไม่มีก็ตามผมสู้ซาโบไม่ได้นะครับฆ่ามันไม่ได้จริงๆนะแต่ว่ากันพวกตัวอื่นได้ไหมกันแชงขาวได้นะถ้าคุณใส่โซนแกนไลน์นะผมบอกเลยว่ากันแชงขาวสบายมากแชงขาวฆ่าคุณไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่กันยากมากๆคือบรูโน่นะเออต้องบอกว่าสายโลตัวนี้ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับผมเพราะว่า buff มาค่อนข้างดีแล้วนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับผมมันเล่นยากใน meta นี้นะแต่ว่าถ้าคุณอยากดูแนวทางการเล่นเดี๋ยวผมเล่นให้ดูโอเคนะครับ sup ที่ผมบอกนะร้อยเออขอไปนะครับผมเป็นเรื่องของโซออนแกนไลน์นะก็เจอธาตุเดียวกันก็ลด damage นะครับผมเจอธาตุคนละธาตุก็ลด damage เอ้ยเจอธาตุที่เราแพ้นะครับผมก็ลด damage อีกนะครับหมายความว่าตัวละครที่รวมกับเหรียญแล้วจะถึกมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ใครมองหาร้านเติมเกมราคาถูกเฟซบุ๊กดูไปเปิดได้บริการแล้วนะครับผมอย่าลืมเข้าไปเติมกันได้อย่าลืมบอกไปจากช่อง Artornative ด้วยนะครับ ฮันแน่หลายคนยังไม่รู้สินะว่าผมมี Fanpage ด้วยนะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็อยากให้คนมาติดตาม Fanpage กันเยอะๆนะครับผมแล้วก็สามารถพิมพ์แชทข้อความนะครับเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเกมได้ตลอดเลยนะฮะก็ยินดีตอบทุกคำถามนั่นเองนะครับผมจะได้แบบว่าเออมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับไอดีนั้นก็ปรึกษาผมได้นะครับโอเคนะแต่เรื่องในวันนี้นะเดี๋ยวมาเล่นในส่วนของไคโดโร่กันก่อนนะครับผมนะต้องบอกว่าไม่ได้เล่นง่ายนะฮะกับยุคตอนที่เขา buff มานะครับผมยุคนี้ก็ถือว่าเล่นค่อนข้างยากนะครับเป็นยุคซาโบนี่เองนะครับผม แต่ว่าตัวอื่นเราพอรับมือได้นะครับกราฟเกิร์ฟเราก็พอไหวนะครับผมนะถ้าเล่นดีๆนะครับผมไม่โดนบูโฮไม่โดนกาแล็กซี่นะอืมโอเคตอนนี้เราไม่เจอโบนะครับผมเราก็ยึดจะบินลาลาไปเทนึงนะไม่มีอูแวอูแวแน่นอนอืมไอ้กระสุนดาวตกอืมเอาดิเอาดิอึงโอ้โหโอ้โหเด้งเด้งเลือดมันจะฆ่ากันยังไงมันจะฆ่ากันยังไงก่อนนะตัวนั้นไม่มี damage เลยนะครับใส่นะดอนใส่โอ้โหตีดอกละร้อยตีดอกละร้อยทำอะไรโอ้มาสองมาสองจ่ายหนึ่งจ่ายหนึ่งสองหนึ่งไม่ถือว่ารุม <laughs> เออเกรียนจริงๆมาแล้วก็ผมไม่ทันนะตรงกลาง คือด่านเนี้ยผมไม่กล้าลงไปข้างล่างนะเพราะว่า <laughs> เออบอกตรงเลยนะฮะไม่ไหวนะฮะเพราะว่าเรากันตรงกลางไม่ได้นะครับผมข้อเสียเลยนะโอ้โหแชงปาดเข้าสี่แชงปาดเข้าสี่บอกเลยอืมถอยมาโอ้โหรีบใช้ก่อนนะเดี๋ยวกราฟมันจะกระแรกสีเออเรียบร้อยหลบได้เกือบตายแล้วโดนที่มีตุยนะบอกเลยอืมโอเคกระสุนดาวตกนะฮะจุดพลุเออเรียบร้อยครับผมแตกเลย โอ้โหแชงแชงเดี๋ยวก่อนตีชาตินี้จะตายไหมเนี่ยเนี่ยคือมันถึกนะครับผมถ้าพูดถึงสายโล่ที่ถึกนะผมว่าตัวนี้ถึกมากๆเลยนะมีทั้งลด damage มีทั้ง buff def คือมันครบจริงๆนะแต่ว่ายุคนี้มันเล่นยากนะมันมีคุซันนะครับผมมันลบ def เราได้นะครับแล้วก็มีพวกซาโบนะสายโล่ที่กันธงไม่เหนียวเนี่ยผมบอกเลยนะยุคนี้เล่นยากนะถึงแม้จะถึกก็ตามนะอืมอย่าลืมว่าเป็นสายโล่นะครับผมคือบางคนคนหลายคนบอกต้องเล่นตัวนี้หน่อยแล้วมันเก่งมันเก่งแหละไม่เถียงนะครับผมแต่ว่าโอ้โหยุคนี้ถามจริงพี่จะเอาอะไรไปสู้พี่ <laughs> นี่พูดตรงๆนะยุคนี้ สายโล่สายวิ่งมันโกมันโกงอะนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับผมอืมโอเค นะครับแต่ผมชอบเสียงนะอูแวอูแวนะแต่ว่าเวลาเล่นแล้วก็ไม่อยากจะอูแวนะเดี๋ยว <laughs> ทุเรศเอออูเจอบูโน่ว่ะอืมเจอบูโน่อาจจะตึงนิดนึง skill ไปก่อน skill มันหลบง่ายนะครับผมโดนแรงอยู่โดนแรงอยู่อืมมาเด้บูโน่เหรอเออเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้โหไม่ตายนะครับเราชาร์จไม่เต็มว่ะจังหวะนี้มันลุกมาแล้วลูฟี่ฆ่ามันสิก็ไม่สนลด damage ลูฟี่ โอ้โหมันเลือดเต็มนะลูฟี่เราไหวปะเนี่ย โอ้โหตีเข้าหมื่นหนึ่งนะลูฟี่ไม่ได้นะไม่ได้นะโอ้โหน้ำแข็งเด้งเลือดให้แม่งอีกอืมกับบูโน่นี่น่าจะไม่ไหวนะเดี๋ยวเราเติมเกตก่อน โอเคจุดพลุไปหนึ่งทีเออโดนว่าโดนอยู่นะแต่ไม่ตายนะครับผมมันถึงจริงๆนะ โอ้ ได้ไปเนี่ยเสียหรือเปล่าน่าจะเสียด้วยนะครับไม่ทันนะ อ้าวเรียบร้อยครับใครตายไม่รู้แชงเหรอ <laughs> เอ้าบูโน่แล้วครับผมไปเล็งตรงนั้นแตกเลย <laughs> เรียบร้อยนะโอ้แต้ม เก้าพัน เลยนะครับผมค่อนข้างจะตึงเลยนะอืมโอเคไปดูเกมต่อไปเลยนะครับ เอาละครับเกมต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวเอาตัวนิดนึงนะช่วงนี้ผมพอดีนะเหมือนอาหารเป็นพิษนะผมมากลับมาอีกแล้วโรคนี้นะป่วยโรคนี้แม่งป่วยเป็นอาทิตย์บอกเลยนะครับผมนะขออภัยด้วยนะอาจจะลงคลิปน้อยลงนะไม่ว่ากันอย่าเพิ่งลืมกันนะจ๊ะเออนะครับผมตัวละครที่ติดค้างกันไว้น่าจะประมาณอีกสี่ร้อยกว่าตัวแล้วฮะเดี๋ยวรีบทำให้นะ <laughs> ติดเยอะเกินพี่ติดอย่างงี้ล้มละลายแล้วใช่ไหมไม่ใช่นี่นะครับผมโอเคเติมเก็บไปก่อนนะโอ้ฝั่งนู้นก็ตื้อสวยๆครับอืมแต่มีคุซันด้วยนะค่อนข้างจะสู้ยากโอ้โหกราฟเราไปแล้วกราฟเราโอ้โหมันแพ้ตัวนี้เหรอโอ้มันแพ้กาลูกาล่านะเว้ยโอ้โหเอาละครับเดี๋ยวเขาไปกันกลางก่อนนะตอนนี้เดฟเรามาเต็มนะครับแต่เขามีคุซันนะต้องระวังนิดนึงอืมอุ้ยเจอแทงนะผมแรงอยู่แชนโดราโคเซเอาติดแข็งไปดิลูกไฟมหาปลัย เออเรียบร้อยไม่โดนอืมตีตีเอาดิสวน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 ตีรัวตีรัวบ้าพลังโอ้โหโดนคุซันโคตรแรงคุณดูดิมันลบเดฟว่าโอ้โหตัวแก้ไคโดนะบอกแล้วยุคนี้เล่นยากนะครับผมมีคุซันนี่ไงนี่ไงโบโลเบสไม่ตายนะครับผมนะ damage เราไม่มีเลยนะครับผมผมไม่ได้ใส่ damage มาตัวนี้ใส่ def มาเต็มไหมอืมถอยเลยนะครับผมอย่างนี้สู้ไม่ได้ครับอืมตัวใหญ่แต่ใจปลาซิวนะเรียบร้อยตายหมด <laughs> เฮ้ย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 ไม่ให้ไม่แทนที่จะเก็บเนื้อแทนที่อ้าวตายก่อนอะไรแทนที่จะเก็บเนื้อไม่เก็บเลยโอเค ทันปะวะทันปะวะไอ้จิ๋วมาไอ้จิ๋วอย่าอย่าอย่าโอ้โหผมเข้าตรงไม่ทันนะถ้าเข้าตรงทันนี่สบายเลยนะครับผม อืมโอเคเราอืมถอยก่อนนะไอ้จิ๋วนะไอ้จิ๋วเมื่อกี้แชงโดนนะ ตายเลยนะครับผม อืม มารอจังหวะก่อนนะครับตอนนี้เขาไม่มีวิ่งตึงๆนะครับอันนี้เราก็เล่นง่ายว่ะ เออนี่ลูกไฟพิฆาตมารนะฮะตั้งชื่อตั้งชื่อท่ามั่วหมดนะตอนนี้อืมโอเค ถอยก่อนเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยได้ไหมเออนะต้องต้องระวังไอ้จิ๋วนะมันล่องหนนะในแมปบอกเลยเกรียนนะอืม โอเค นะครับผมตอนนี้เขาไม่มีวิ่งนะก็เลยเล่นง่ายนะครับผม คือถ้ามีตัวละครแบบนี้เราพอสู้ได้นะครับคุซันก็ แหมถ้าโดนติดปูทมาก็เจ็บอยู่นะโอเคมาแล้ว คือผมกลัวเนี่ยถ้า meta เนี้ยกลัวซาโบนะครับถ้าเล่นตัวนี้นะซาโบผมว่ามันกันยากไปหน่อยถ้ามันถ้ามันกันซาโบได้มันถึงจะกลับมาเล่นได้สำหรับผมนะอืม โอเคนะครับแต่การนอกนั้นก็ไหวไหวนะนอกนั้นก็ไหวอยู่นี่ไงทำอะไรหนู เออนี่โบโรเบสมิน skill สองมาแล้วจ้ะเหลือสิบวิยื้อนะใส่ยื้อใส่ยื้อ แรงแรงโอ้โหเรียบร้อยครับผมอืมเนี่ยครับผมเป็นตัวละครที่พึ่งทีมนะ ถ้าอยู่กับทีมไก่ๆนะครับผมเราก็จะเล่นไม่ดีนะครับผมโอเค gameplay นี้จบไปนะครับโดยที่เราไม่ตายเลยนะโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาละครับ gameplay ต่อไปนะครับผมตาเดียวโอ้โหฝั่งกระเบียวต้องคลิกตัวหนึ่งแต่ฝั่งเราตัวละครค่อนข้างจะ <laughs> นะไหวเหรอเนี่ยนะครับผมน่าจะไหวอยู่นะครับผมนะใจสู้มือสะอาดเท่านั้นนะครับผมยุคนี้ใจสู้ถึงจะชนะนะครับผมอืมยึดทมินไปโอเคตรงกลางได้หรือเปล่านะตรงกลางน่าจะได้อยู่ไม่ได้นะครับผมเอสเน็กมานะอืมโอเคเราเข้าธงก่อนนะครับผมอันตรายอันตรายนะเรากันโบ้ไม่ค่อยได้นะครับผมโบ้มันเก่งนะอืมเรียบร้อยยัดหน้าเลยโอ้โหกราฟตุยเลยนะครับผม <laughs> เฮ้ย one shot เลยแล้วเมื่อกี้กราฟเยี่ยวแตกเลยเออซาโบมานะครับผมต้องระวังซาโบมา เข้ามาก็ไม่ให้หรอกนี่ไม่ให้เข้าใกล้ไม่ให้เข้าใกล้ธงหรอกเอออืมอุ้ยล้มนะเขาตีเราไม่เข้านะครับผมโอ้จะกันยังไงก่อนอืมอึบอึบอึบอืมไม่ได้นะผมเขาเคาน์เตอร์ว่ะ เนี่ยมันจะกันซาโบยากนะคือผมเล่นแล้วผมอึดอัดเหมือนกันนะกันแบบยากมากนะใครมีเทคนิคอะไรดีๆแนะนำผมหน่อยนะเล่นตัวนี้อืมเนี่ยดูดีดึงโอ้โหเนี่ยเสียธงด้วยนะครับผมไม่ได้ว่ะเฮ้ยผมกันให้ไม่ได้นะเมื่อกี้โอ้เกือบตุยด้วยโอ้โหไม่มีธงแล้วแย่เลยไม่มีธงโอ้โหแล้วเพื่อนตุยหมดนะเพื่อนตุยหมดอืมถอยก่อนนะติดบูทพอดีรอดเลือดเลือดเลือดเด้งพอดีอืมโอ้โหคุณสันนะครับผมคุณสันตีเราไม่เข้าเลย <laughs> คุณสันเอ้ยเอ้ยคุณสันเป็นไรอ่ะตีผมไม่เข้านะอืมเนี่ยลูกไฟทมิน นะครับผมโอ้โหซาโบมันตัวเดียวเลยนะมันดึงธงตัวเดียวเลยเนี่ย ฝั่งเราก็แหมเพื่อนเราก็พยายามสู้นะครับแต่ว่าสู้ยากนะครับผมสู้ยากเนี่ยครับผมพยายามจะสู้แล้วนะโอ้โหโดนบินผ่านก็แรงนะครับผมอืมโอเคไม่เป็นไรครับเนี่ยเนี่ยมันตีไม่ได้นะมันต้นโอ้ ท้อแท้ว่ะท้อแท้ว่ะเล่นใครโดนแล้วท้อแท้ว่ะมีตานี้นะอืมเอาอีกเออนี่ไง นี่ให้ดูเลยนะแม่งเล่นยากนะครับผม <laughs> อย่าว่าเฮ้ยพี่แม่งเอาแต่เกมแบบพี่เล่นดีว่าไม่ใช่นะแม่งเล่นไม่ดีก็มีนะหมายถึงว่าแบบว่าจังหวะแบบตัวมันแพ้ทางอะไรอย่างเงี้ยนะอืมใน meta นี้นะครับอาจจะต้องหมดยุคซาโบ้นะว่ามันอาจจะกลับมาได้นะครับอืมโอเคโอ้โหไม่ตายด้วยเจริญเจริญแล้วจะสู้ยังไงก่อนวะเนี่ยฮะอืมซาโบ้ระวังเอาไอ้ซันจิยาดูดิดูดิทำอะไรไม่ได้เลยนะอืมโอเค เนี่ยกด skill สองเนี่ยมันก็เคาน์เตอร์อีกแล้ว อืมโอ้โหทำไงทำไงเนี่ยไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวว่ะปกติผมไม่ได้เล่นตัวนี้เป็น main นะก็เลยไม่ได้ค่อยรู้แนวทางเนี่ยตีหน้าเลยเนี่ยไม่ได้นะแหมผมพยายามใช้แล้วนะครับผม skill โอ้โหเหลือสิบวิธงไม่มาเลยว่ะธงไม่มาแต่เราไม่ตายนะเราถึกนะอันนี้คือเราเจอโบ้เราก็ยังไม่ตายนะครับผมแต่ว่าเรากันธงไม่ได้ไงสายโลยุคนี้มันไม่ตายแต่กันธงไม่ได้มันก็ไร้ประโยชน์นะอืมโอ้โหดูดิดูดิโบ้ไม่เดะไม่กระเด็นด้วยอือหือโอ้แพ้ไปนะครับผมตานี้นะก็เล่นยากนะครับ <laughs> เจอซาโบตัวเดียวยังยากขนาดนี้โอเคไปดูเกมต่อไปเลยนะครับ เอาละครับกินหนึ่งเกมเพนะครับผมคือต้องบอกว่าเล่นเล่นไคโดเนี่ยผมบอกเลยว่าสภาพทีมสำคัญสุดนะคือถ้าเกิดคุณอยู่กับทีมแข็งแกร่งนะครับผมเขาดึงธงให้คุณได้นะบอกเลยว่าไคโดมันก็จะเก่งนะครับผมแต่ว่าถ้าทีมดึงธงไม่ได้นะครับก็ไคโดก็จะกากนะครับผมคือทำให้เรารู้สึกว่าเออสภาพทีมแม่งสำคัญจริงๆนะ <laughs> เวลาเล่นตัวที่พึ่งทีมโอ้นะแม่เน่โดนไปนะเห็นไหมเราสามารถ support คือผมเป็นคนที่แบบว่าเล่นกับจังหวะเพื่อนได้นะเรียกว่า get more combo นะครับหรือต่อ combo กันไม่ใช่แล้วนะ <laughs> โอเคกันตรงกันนะครับผมไม่ต้องรีบนะอืมอ้าวเฮ้ยโซโลมาจากไหนเนี่ยโซโลตัวนี้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เลยดึงอะไรดึงฟรีเหรอดึงทำไมนี่ไอ้โดนไปก่อนโซโลมันอมตะเหรออมตะเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดนะอืมสวย <laughs> นี่ไอ้โดนไปก่อนเออลูกไฟทมินนะผมโซโลแตก <laughs> เดี๋ยวเอ้ยใครมาโอ้ยซาโบอีกแล้วซาโบนี่ แบบเราเหนื่อยนะแต่ว่าฝั่งเราเขาก็มีซาโบเหมือนกันนะตานี้ดึงคืนได้นะผมเออถ้าถ้าถ้าอย่างเงี้ยไคโดสามารถแบบเออพลิกเขาเรียกว่าช่วยเกมได้เยอะนะฮะอืมแต่ว่าถ้าเกิดแบบดึงไม่ได้เนี่ยเหนื่อยนะครับผมอืมโอ้ยไม่โดนโดนเปล่าวะมามาแล้ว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  อืมอย่านะอย่านะตัวเองอย่านะตัวเองอืมตีโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดิมันตีเราไม่เข้าเลยเลย <laughs> เออปะโถเอ้ยล้มว่ะ <laughs> ตกใจทำไมตกใจทำไมวะโอ้โหผมหลุดธงมาแล้วนะ ตัวบ้าเลยหลุดธงโคตรง่ายเออโอ้โหหลุดธงนี่สภาพกระดาษเลยอืมเนี่ยโดนไปเด้งเลือดว่ะเฮ้ยโอ้โหไม่ตายนะผมโอ้ไอตัวนี้มันเล่นไม่เป็นนะมันต้องรอเราแปลงร่างก่อนนะมันเล่นไม่เป็นนะครับผมอืมมาดิมาดิเออแม่สมัยโซโลโซโลอีกแล้วแม่งตายเกิดไงโซโลอืมอะไรนี่โอ้โหสองหมื่นครับผมโดนใครไม่รู้ไม่โดนใครวะโซโลอ่ะอ๋อโซโลโดนโซโลเออนี่ได้อยู่ได้ดิมาดิดีกว่าเจอโบดีกว่าเจอโบว่ะอืมยังจะดึงจะดึงเหรอฮะจะดึงเหรอพี่โดนไปก่อนโอ้โห หน้าหงายหมดอะนี่ไงทำไรนี่โดนโดนเขาเรียกว่าคลื่นคลื่นกระเด็นออกไปตีอืออือตีไม่เลี้ยงตีไม่ยั้งเดี๋ยวซูหลิงเดี๋ยวซูหลิงเออซีเลงโอ้ยแม่งไม่จบเว้ยเฮ้ย เหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วนะกดจนเหนื่อยเออกดจนเหนื่อยแน่นี่ไงไม่โดนเย็ดเคอะไรวะเนี่ยโอ้แต่มันตีเราไม่เข้านะครับผมคือโอ้โหเรียบร้อยฮะโอ้ซาโบแตกซาโบซาโบอยู่ตรงไหนไม่รู้ตายเออนี่เด้งออกมาเด้งออกมาไม่ให้โอ้โหเขาไม่ตายเลยนะครับผมเฮ้ยโดนอะไรวะโดนเตะก็โอ้โหจาบาเตะเราไม่เข้าเลยครับผมได้ได้ได้เมื่อกี้แกเตะฉันนอกธงฉันเล่นในธงฉันถึกฉันถึกเว้ยเออเตะดิเตะดิเตะอีกดิฆ่าไม่ได้นะครับผมแต่กันธงโคตรเถื่อนลูกไฟปิดจ็อบไปทีนึงแหมเสียธงโอ้โหแต้มหมื่นเลยทีเดียวนะครับตานี้อ้าวรีวิวประมาณนี้กันบอกเลยว่าเล่นเหนื่อยมากนะพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ